ตำมะม่วงสูตรพื้นบ้านลำๆเนาะนี่เจ้าผักกับก็จะมียอดตั้งผักละใบแคเจ้าหรือว่าใบชะพลูเนาะหน้าตาน่ากินขนาดเจ้าหอมหอม
มาเจ้ามากินข้าวตอนด้วยกัน
แน่
อืม
ตำมะม่วง
กับข้าวล่าอย่าง
เนอะผักละ
ของโปรด
ฮ้าแห้งนี่ก็คือป่าตากแห้งนั่นนะเจ้าแล้วก็เอามาย่างไฟหอมๆเจ้านี่นะย่างไฟมาแล้วหอมยังปลาหมึกย่างเลยนี่ชิมดูก่อนลืนน้ำลายอึกๆแต่ก่อนแล้วนี่ <laughs> หอมขยักลามาจับเรา
พอละ
อืมสวัสดีเจ้าวันนี้ลองกินดูปลาเข้าครัวกันแม่แก้วเจ้ามาตอนนี้อีแม่ก็จะตำมะม่วงล้ำๆเจ้าตำมะม่วงสูตรพื้นบ้านเนาะอากาศร้อนๆอย่างอีเจ้ามันกินส้มมันดึงล้ำแต่ๆเนาะเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมเปิ่นๆก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันกับน้อเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนี่เจ้าอีแม่เปิ้นได้ม่วงมาปอกเปลือกแล้วล้างทำความสะอาดแล้วเนาะล้างยางออกก็จะเอามาขูดอีเจ้านี่ขูดเป็นเส้นๆฝอยๆหรือใครจะซับเอาก็ได้เนาะแต่แกนมันน้อยเจ้ามันซับมันไม่ค่อยดีเลยเอางองมาขูดงองนี่น่ะเนาะ <laughs> เปิ้นห้องงองเหรอ
ฮอ ฮอบักก๋วยเตี๋ยว
หอมก๋วยเตี๋ยวบ้านน้องห้องงองนี่ <laughs> งองขูดก๋วยเตี๋ยวนี่นะนี่เจ้านี่ขูดเป็นเส้นๆอีหมอก็เดี๋ยวเรามาตำน้ำเหมาะเนาะมะม่วงเก็บใหม่ๆมาหน้าบ้านนี่หอมวางนี่มะม่วงมันกำลังออกใหม่นะเจ้าแกนมันเล่มปอใหญ่เนาะอันนี้มะม่วงอย่างไรแม่นี่นะ
กูน้ำเป็นม่วงยำผ้าลันกันอย่างก็ไม่
เนาะลำดีเนาะแต่คืนกินกันพริกปัตตะตะมะขนาดนี่เจ้าอีแม่เปิ้นตักเกลือโรยเนาะก็เดี๋ยวเราจะกั้นเอาน้ำส้มมันออกเจ้านี่เจ้าเอาเกลือโรยแล้วก็กั้นเอาน้ำส้มมะม่วงออกเนาะนี่กั้นเอาความส้มออกเจ้านี่กั้นกั้นเกลือกั้นเกลือเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะบีบน้ำมันออกเจ้านี่เจ้าหลังจากกั้นแล้วเราก็บีบอีเลยเจ้านี่บีบเอาน้ำส้มออกความเปรี้ยวของมะม่วงมันจะได้ลดลงนะเจ้านี่นะอืมมันหอมหอมนะมันเป็นมะม่วงใหม่เจ้าเก็บสดๆมาจากตรงเลยนี่บีบมาแล้วจะเป็นก้อนอกหยกอย่างนี้ <laughs> โอ้ยเด้อเปรี้ยวปากอยากชิมนี่เจ้าอีแม่เปิ้นใส่ฮ้าแห้งลงไปเจ้านี่เจ้าอีแม่เปิ้นก็จะตำฮ้าแห้งก่อนเจ้าฮ้าแห้งนี่ก็คือป่าตากแห้งนั่นนะเจ้าแล้วก็เอามาย่างไฟหอมๆเจ้านี่นะย่างไฟมาแล้วหอมยังปลาหมึกย่างเลยตามด้วยหอมขาวเจ้าตามด้วยพริกแห้งป่นเจ้าหรือใครจะใส่พริกแห้งเป็นเม็ดก็ได้เนอะ ตามด้วยกะปิเจ้า นี่เจ้าเสร็จแล้วตักมะม่วงมาลงเลยเจ้านี่ ตักมะม่วงใส่หมดเลยดู ตำมะม่วงสูตรพื้นบ้านลำๆเนาะมาตอนนี้นะ เข้ากับอากาศร้อนๆเลยเจ้า ตำมะม่วง ใส่ฮ้าแห้งมาเหมาะเนาะ เติมน้ำปลาร้าลงไปเจ้า ใส่น้ำปลาร้าต้มสุกหอมๆ เติมผงชูรสลงมาเจ้า เติมน้ำตาลมาหน่อยนึงเจ้านี่ไผมักหวานก็ใส่เพิ่มได้เน้อ นี่เจ้าเสร็จแล้วก็จะชิมดูก่อนเนาะ นี่ชิมดูก่อน ลืนน้ำลายอึกๆแต่ก่อนแล้วนี่ <laughs> หอมขยากลามาจับเนาะ
พอละ
อืม ลำละเจ้านี่ดูพร้อมเสิร์ฟแล้วเนอะ นี่เรียบร้อยละ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วเจ้ากับข้าวตอนวันนี้เนาะ ตำมะม่วงหม้อๆเจ้าแล้วก็มีเนี่ยก็เตดซุกกินตัว หน้าฮ้อนนี่มันผลไม้นี่ตึง
เดือดร้อนๆตำมะม่วง
เหมาะแต่แต่แดดฮ้อนๆตำมะม่วงว่ะ ลำเนาะนี่นะกินกับผักแคเนาะหรือว่าใบชะพูนะเนาะผักละเห็นเนาะถ้ามีนอคาสะเหมาะเนาะบางนี่มันมีเจ้านอคา เรียบร้อยแล้วเจ้าตำมะม่วงสูตรพื้นบ้านลำๆเนาะนี่เจ้าผักกับก็จะมีหยอดตั้งผักละใบแคเจ้าหรือว่าใบชะพลูเนาะหน้าตาน่ากินขนาดเจ้าหอมหอม นี่เจ้าตำเรียบร้อยแล้วเราก็จะมากินข้าวกันเจ้าตำมะม่วงเนาะ
ตำมะม่วง
ดู
มาเจ้ามากินข้าวตอนด้วยกัน
แน่
อืม
ตำมะม่วง
กับข้าวล่างอย่าง
เนอะผักละ
ของโปรด
อีสานเปิ้นจะฮ้องผักขานะนี่นะ
ค่ะ
อืมผักขาผักละ
ผักละ นี่ผักละ
ดู กับยอดตั้งรสชาติเป็นจะได้แม่มาเนาะเนาะ
ลำ
ลำเอ นี่เดี๋ยวอีแม่เปิ้นจะกินตำมะม่วงกับยอดตั้งเจ้านี่นะ ยอดตั้งก็คือหยอดมันอย่างเงี้ย
สำปะหลัง
มันสำปะหลัง <laughs> ขึ้นกันเนาะรสชาติเป็นจะได้
มันจะได้ลำลำ
เนาะ
ฝาดหน่อย
นี่ ฝาดหน่อยอ๋อมันกินตัดตัดส้มเนาะ
อืม
นี่เจ้าหน้าตาตำมะม่วงเฮาลำๆกินกับลาบป่าเจ้ามาเจ้ามากินข้าวตอนเนอ
ปลา ผักอย่างก็เนี่ยผักนี่ผักอย่างก็
ใบแคใบชะพลูเนาะเนาะ
ใบแค ถ้าใบแคมันจะหวานหน่อย
อืม นี่ <laughs> ดอแดดจ้านี่กินตำส้มนี่มันดึงเหมาะแต่เจ้า